เอามาดูนะ ศิลปะวันนี้เราจะพิมพ์ภาพจากวัสดุสังเคราะห์ วัสดุสังเดี๋ยวครูย้อนก่อนขอย้อนนิดนึง ว่า ขอย้อนนิดนึงว่า ภาพพิมพ์คือการที่เราทำไมคะ เราทำไมคะเราใช้อะไรคะ ภาพพิมพ์คือการที่เราทำอะไรคะ
ในวัสดุครับ
ใช้วัสดุทำอะไรคะ ใช้วัสดุไปทำอะไรคะ
พิมพ์กับสีครับ
ไปวัสดุไปทาสีไปพิมพ์สีไปแล้วไปทำไงต่อคะ ไปทำไงต่อคะ
ปั๊มที่กระดาษ
ไปปั๊มที่กระดาษหรือไปกดที่กระดาษนะคะมีแม่พิมพ์กี่ชนิดคะ มีแม่พิมพ์กี่ชนิดคะ กี่ชนิด มีแม่พิมพ์กี่ชนิด
สองชนิด
สองชนิดหนึ่งแม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาติสองแม่พิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์ใช่ไหม คราวที่แล้วเราเรียนแม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ แม่พิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์ฟังดีๆวัสดุสังเคราะห์คืออะไร นะโปลิส วัสดุสังเคราะห์คืออะไรวัสดุสังเคราะห์ก็คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นตอนนี้ปิดไมค์นะคะอ้ายปิดไมค์ มันคือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นพลาสติกโฟมกระดาษกระเบื้องแก้วผ้าอิฐและอื่นๆทีนี้ตอบครูสิคะว่าพิมพ์นะ ตอบครูสิคะว่าวัสดุสังเคราะห์ในบ้านของตัวเองมีอะไรบ้างพิมพ์เลยค่ะ3อย่าง วัสดุสังเคราะห์ในบ้านของตัวเองมีอะไรบ้างที่สามารถเอามาพิมพ์ได้ดูเลยค่ะ3อย่างพิมพ์มาค่ะ พิมพ์มาเลยลูก วัสดุสังเคราะห์3อย่างมีอะไรบ้าง
กะว่าจะขายนะพี่เออกะว่าจะขายนะครู
กรพักพิมพ์ลูก
ไอ้นี่ไข่
พิมพ์คำตอบมา เร็วเร็วเร็ว พิมพ์คำตอบมาเร็วเร็วเร็วครูหิวข้าวแล้ว
อันนี้หญิงซื้อยังไงอะ
พิมพ์คำตอบมาเร็วครูหิวข้าวแล้ว
ไอ้ไข่เนี่ย
เดี๋ยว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  พิมพ์มาวัสดุสังเคราะห์มีอะไรบ้างเร็ว
กี่ฟอง
ครูยกตัวอย่างพลาสติกโฟมกระดาษกระเบื้องแก้วผ้าอิฐลองดูดิใบมะม่วงเป็นวัสดุสังเคราะห์ตรงไหนคะลูก เอมี่ค่อยยังชั่วหน่อยโฟมพลาสติกแก้ว มีอะไรอีกมีอะไรอีกเร็ว เหล็กผ้ากระดาษโอเคฉันจะลบ เอาไปเร็วขายเร็ว3อย่างนะลูก3อย่าง สามอย่างเร็วสามอย่าง ขวดกระดาษผ้าเก่งมากโปลิศ ต่อค่ะเร็วเร็ว
ขนาดพวกหนูอยู่แล้วไปกวาดห้องกองใหญ่
พอสโฟมพลาสติกกระดาษดูในบ้านตัวเองนะว่าอะไรที่ใช้ได้นะ อะไรที่ใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นนะ
พลังงานกลับกี่โมง
มาปั๊มส่งงานครู
พลังงานกลับกี่โมง
กลับเมื่อ9:30
อ๋อปั๊มส่งงานครูนะ
กลับ ห้องเขามา7 โมง
แก้วเหล็กผ้าโอเค ฝาเบียร์ได้ไหม ฝาเบียร์เป็นไหม ฝาขวดน้ำเป็นไหม ก้นแก้วเป็นไหม มีอะไรอีกมีอะไรอีกไม่รู้เนี่ยอุตส่าห์บอกแล้วเนี่ย ตอบเลย ตอบมาตอบมาดูซิว่ามีอะไรอีกที่มันไม่เหมือนที่ครูบอก แต่มันสามารถที่จะใช้พิมพ์ได้ ดูซิ มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่ใช้พิมพ์ได้ ช้อนส้อมพิมพ์ได้ไหม ได้ไหมลองคิดดิ โฟมหลอดกล่องนม กล่องกลองกล่องไม่เอกกล่องนะคะน้องปาล์มไม่ใช่กองกล่องไม่เอกกล่องแต่ก็ยังดีกว่าคนที่ไม่สะกดมาให้ครูนะ คะพิมพ์ผิดไม่เป็นไร พิมพ์ผิดไม่เป็นไร
น้ำโซดา
เพราะว่าเราสามารถแก้ไขตัวเราเองได้นะคะ มีใครตอบอีกไหม กรพักใบมะม่วง เป็นวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์ครับ คนอื่นตอบให้เพื่อนสิครับอ้ายตอบสิ
ธรรมชาติ
มันเป็นวัสดุธรรมชาติลูกใบมะม่วงไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์ ตอบเสร็จปิดไมค์ค่ะอ้ายเสียงของหนูว่ามันชุกแชกชุกแชกชุกแชกเหมือนหนูจิ๊บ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 อยู่ลูก เวลาหนูเปิดไมค์อ่ะมันจะเสียงจิ๊บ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 นะ อ่ะนะ เข้าใจใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้างมันอะไรมันคือวัสดุสังเคราะห์ที่สามารถที่จะใช้พิมพ์ได้มาดูตัวอย่างอันนี้ตอบนะคะตอบอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบใน นะอย่าเพิ่งตอบในจอนะครูให้พิมพ์หนูเห็นอันเนี้ยแล้วหนูคิดว่ามันพิมพ์มาจากอะไรแม่แบบมันคืออะไรอ้าวเร็วพิมพ์
หัว
อาจจะทำคืนนี้
แม่แบบมันคืออะไร
ตาย ไม่เลยเขา
แม่พิมพ์ของมันคืออะไร
นะแล้วเขาทำงานคนเดียว
เนี่ย ไอ้นี่ก็เขาปั๊มดอกไม้มาให้เราเนี่ยแม่พิมพ์ของมันคืออะไรดูดิ
ทุกคน
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
จะมี
ซอมซอไม้โทซ้อม
ไอ้
ลูกขาซอมซอมไม่โทซ้อมหนูจะบอกว่าซ่อมใช่ไหม ซ่อมสะกดยังไงคะลูก
สอง
ซ่อมซ่อมสะกดยังไงคะลูก ซอมซอมไม่เอกซ่อม
มันไม่อ่าน ไม่อ่านไลน์เลย
โปลิสหนูจะไปซ่อมกำแพงเหรอลูก
มันไม่อ่านไลน์
หนูจะไปซ่อมกำแพงเหรอลูก
ไม่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
ขี่รถไปเช็คเรื่องจัว
ช้อนซ่อมช้อนซ่อมใครตอบผิดยกเลิกข้อความได้นะลูกนะแล้วตอบใหม่ ซ่อมเก่งมากสอมสอมไม่โทรซ่อมนะคะ อันนี้นะเก่งมากเลยนะทายถูกว่าพิมพ์มาจาก ซ่อมนะมาดูอันต่อไป อันนี้ให้ทาย โจทย์ข้อต่อไปมี2คำตอบนะลูกดูดีๆว่าพิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์อะไร2คำตอบค่ะ2คำตอบนะคะ ดูดีๆนะพิมพ์จากอะไร ดูดีๆดูดีๆสังเกตดีๆ ผู้ปกครองช่วยลุ้น
เป็นพิพิธภัณฑ์ละ
คนที่เรียนเองโดยไม่มีผู้ปกครองนี่เก่งมากเลยนะ
ว่า มันจะเข้าทางไหน
กดครูเห็นหลายคนแล้วสามารถที่จะกดวิดีโอเองได้กดปิดไมค์เองได้นะคะเก่งมากลูกแต่สำหรับบางคนนี่ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะอย่างเช่น ใครนะชนะรบเหรอชนะรบตอนแรกเรียนครูไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้เริ่มเรียนดีขึ้นนะ เริ่มเรียนดีขึ้นแต่ว่าหนูต้องหัดสะกดเยอะๆนะให้คุณแม่สอนสะกดให้เยอะๆนะคะ
ต่อใหม่นี่ไง
ได้เหรอต้องต่อเหรอ
ต่อจากอันเก่าเหรอ
กระดาษคำตอบเดียวเหรอลูกอีกอันนึงอะไรอ่ะ
เทเอา
อีกอันนึงอะไรลูกมันสองคำตอบนะลูก กระดาษกับอะไรนะดูดีๆสิ มันเหมือนอะไรนะ ไอตัวปั๊มดิเอาตัวปั๊มดิ
ต่อกำแพงมันจะ
ตัวปั๊มอะเอมมี่ตัวปั๊มอะหนูเห็นตัวปั๊มไหมลูก มันมีตัวปั๊มอยู่เห็นไหมคะ
เทต่อหม้อเสร็จ
ไอ พื้นผ้าน่ะมันเป็นตัวรอง ผ้ามันเป็นตัวรองงานชิ้นงานแต่ไอตัวปั๊มมันคืออะไรลูก
เดิม
สังเกตนะไอตัวปั๊มอะ
เป็นไปได้
ตัวปั๊มมันทำมาจากอะไร
ไอ้ตึกเหลืองไอ้ห้องเหลือง
นะตัวปั๊มทำจากอะไรนะคะดูดีๆนะคะ
จะเข้ามายังไง
ดูดีๆตัวปั๊มทำจากอะไร ตัวปั๊มทำจากอะไรเนาะ ดูดีๆนะคะกระดาษกับอะไร นะกระดาษกับอะไร อ่ะนะ ตอบมานะตอบมาแล้วยังอยู่ในระหว่างที่เรียนอยู่ตอบได้ นะทีเนี้ยเทคนิคของการพิมพ์อ่ะ
อันนี้มันสอง
อ๋อครูจะเฉลยแล้วลืมไป ลืมเฉลย มันคือยางค่ะลูก ยางลบเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นยางสำหรับตัวปั๊มโดยเฉพาะนะคะมันเป็นยางสำหรับใช้ปั๊มโดยเฉพาะนะอันนี้ก็คือทำมาจากกระดาษกับยางนะ ทีเนี้ยเทคนิคของการพิมพ์เนี่ยเราก็จะต้องดูไอ้ตรงที่มันมีตัวที่มันมีความลึกแล้วก็ความนูนแล้วก็ สามารถพิมพ์กลับไปกลับมากันได้ไหมนะ เดี๋ยวเทคนิคนี้จะไว้คราวหน้า นะคะ
เออจะกินอะไรจะโทรสั่ง
ดูนะเห็นไหมคะ อันนี้
เลือกเหรอ
เขาใช้ ก้นขวดพลาสติกเห็นไหม ปั๊มได้เห็นไหมเนี่ยคลิปหนีบกระดาษก็ปั๊มได้เห็นไหมคะ คลิปหนีบกระดาษก็ปั๊มได้นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ นะที่เราจะใช้ในการปั๊มคราวนี้
ห้องน้ำของเรา
นะคะ
เอาคอหมูย่าง
นี่คืออุปกรณ์อันนี้ยังไม่เอาอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยปั๊มคราวนี้ยังไม่ปั๊มตัวนี้ นะคะ เอาประมาณนี้ นะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็เหมือนเดิมสีพู่กันกระดาษ นะ เหมือนเดิมเหมือนกับคราวที่แล้วเลยนะคะสีพู่กันกระดาษจานสี แก้วน้ำ
เดี๋ยวจะออกไปบ่ายโมงครึ่งนะ
ต่างกันตรงที่เราใช้วัสดุแบบนี้ มีอะไรบ้าง
น้ำตกหมู
ขวดฝาขวดมันน้ำตกหมูอยู่ข้างหลังอะหิวแล้วเว้ย ผ้า
มีไก่ย่างบ้าง
นะ ยาง นะฟองน้ำ
เอาไก่ย่างสับสับ
นี่ นะฟองน้ำแบบไหนก็ได้ได้หมดเลย
เอาสามคน
นะคะ ได้หมดเลยทีเนี้ย
อันหนึ่งเอา
เราจะทำยังไง
ไข่ปู
ครูโนก็มีวิดีโออีกแหละ ที่จริงทำเหมือนคราวที่แล้วเลยนะปั๊มเหมือนคราวที่แล้วเลย
อ่ะเอาอะไร
นะปั๊มเหมือนคราวที่แล้วเปียบ
เอาข้าวสวยสอง
เพียงแค่เปลี่ยนวัสดุแค่นั้นเอง
กิน ไปออกไปบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ถ้าไม่เปิดวิดีโอให้ดูจะทำได้ไหม ทำได้ไหม เดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้ดูก่อนระหว่างรอใบงานโอเคไหม เอาไหมเนี่ยดูสิกว่าจะเปิดได้เนี่ยครูเซ็งตรงเนี้ย เนี่ย นะเดี๋ยวมีวิดีโอตัวนี้ นะมีวิดีโอตัวนี้ถ้าใครฉลาดนะไปกดติดตามครูไว้อะเวลาที่ครูโพสต์ปุ๊บเนี่ยนะ แทบไม่ต้องรอเลยไม่ต้องอะไรเลยทำงานรอครูรอช่องส่งงานได้เลย นะทำงานรอช่องส่งงานได้เลยอะ ถ้าใครตามเอาไว้นะคะแต่ถ้าไม่ตามเนี่ยครูไม่รู้ทำไง นะอย่างเช่นเนี่ยกว่ามันจะมาเห็นไหมนานมาก อ่ะนานมากเดี๋ยวไปตามดูในวิดีโอแล้วกันเนาะ ดูดิมันไม่ขึ้นสักที ทุกคนเปิดไมค์ คนเปิดไมค์ ได้ไหมไปตามมาดูในวิดีโอได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเราทำคล้ายๆกับคราวที่แล้วเพียงแค่ เปลี่ยนอุปกรณ์ นะคะเพียงแค่เปลี่ยนอุปกรณ์เท่านั้นเองอุปกรณ์ที่ใช้เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุสังเคราะห์เท่านั้นนะเอมี่เปิดกล้องค่ะ เอมี่เปิดกล้องค่ะ พีซเปิดกล้องค่ะ นพคุณเปิดกล้องค่ะ นพคุณเปิดกล้องค่ะ นพคุณหนึ่ง นพคุณ2 นพคุณ
ผมเปิดกล้องไม่ได้ครับ
คะ ว่า
ผมเปิดกล้องไม่ได้ครับ
ก็พูดสิคะ เปิดกล้องไม่ได้ต้องพูดลูก นัทธิดากายสิทธิ์ คุณกายสิทธิ์นับ1เห็นไหมนั่งแคะขี้ตา ตอบคำถามมั่งปะเนี่ยวันเนี้ย ครูนับจากตอบคำถามนะตอบคำถามกี่คำถามมีคะแนนพิเศษเท่านั้น นะเปิดหน้าจอ เปิดหน้าจอเรียนตลอดเวลามีคอนแทคกับครูตลอดเวลาได้คะแนนไปถามว่าทำไมถึงโหด เพราะว่ามันจะจบภาคเรียนแล้วเหลือเดือนนี้เดือนหน้าเดือนมีนาจบแล้วบ๊ายบายแล้วเดือนมีนาสอบแล้ว นะคะเราไม่รู้ว่าจะได้เข้าโรงเรียนไหมเพราะฉะนั้นครูต้องเก็บคะแนนอย่างมหาโหด แล้วถ้าทุกคนได้คะแนนเท่ากันจะโอเคไหม ก็มีคนไม่โอเคอีกเพราะว่าครูก็ต้องทำก็ต้องแบบไอ้นี่อีกนั่งมาตั้งตอบคำถามทำไมนักเรียนคะแนนเท่ากัน อ้าวก็ครูไม่ได้วัดนักเรียนจากการทำงานให้มันสวยกว่ากันไหมไม่ ครูวัดจากการที่ส่งงานครบไหมแล้วตั้งใจเรียนไหมเพราะฉะนั้นครูก็จะต้อง มีนี่หมดมีคอนแทคหมดนะคะอย่างวันนี้หน้าจอครูมันจะเก็บไว้เลยว่ามีใครเข้าเรียนแล้วไม่เข้าเรียนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วใครที่ไม่เปิดจอเลยเนี่ยครูไม่ได้ให้คะแนนนะคะไม่ได้ให้คะแนนเต็มนะเช่นเพื่อนเขาเรียนกันทั้งชั่วโมงเขาได้1คะแนนคุณจะได้แค่ ครึ่งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วตั้งใจเรียนไม่ใช่เปิดเปิดปิดปิดเข้าเข้าออกออกเป็นผีหลอกครูนะ โอเคนะ เดี๋ยวไปนั่งวาดรูปรออะรอลิงก์เลยนะคะว่างนั่งวาดรูปรอลิงก์ ลิงก์มาตอนเย็นนู่นเนี่ย นะคะลิงก์มาตอนเย็น คนที่เรียนในตอนชั่วโมงนี้ก็จะได้เปรียบทำงานเสร็จเร็วส่งก่อน นะคะลิงก์มาปุ๊บก็ทำส่งเลยนะคะ ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า เน็ตมันช้านะลูกนะ โอเคค่ะวันนี้ bye bye ค่ะ2วิชาแล้วนะเสร็จ2วิชานะคะ
บ๊ายบายสวัส
ครับ
ดีค่ะ
จ้าจ้า